สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาเกาะติดราชวงศ์อังกฤษอีกครั้ง ดัชเชสเคทแห่งเคมบริดจ์ทรงตรัสว่าลูกๆของพระองค์ เจ้าชายจอร์จ เจ้าหญิงชาร์ลอต และเจ้าชายหลุยส์ บางครั้งมักไม่เต็มใจให้พระองค์ฉายพระรูป เจ้าชายและเจ้าหญิงพระองค์น้อย มักตรัสกับพระมารดาว่า พระมารดาได้โปรดหยุด หลังจากที่เคทมิดเดิลตัน ดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ได้ทรงจัดตั้งโครงการ Hold Still รวมกับ National Portrait Gallery ที่พระองค์ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์เพื่อคัดภาพถ่าย หนึ่งร้อย ภาพสุดประทับใจท่ามกลางการระบาดของโคโรนาไวรัส เพื่อนำไปจัดแสดงในนิทรรศการ Hold Still ซึ่งหนึ่งในนั้นคือภาพถ่ายของคุณแม่ที่ชื่อว่า แครี เอ เอ็ดวาร์ส ในคลิปวิดีโอ Be Safe Daddy Hold Still ทางช่อง YouTube The Duke and Duchess of Cambridge Duchess Kate ทรงมีพระปฏิสันถานกับเซรี เอ เอ็ดวาร์ส เกี่ยวกับภาพที่น่าประทับใจที่เธอถ่าย โดยในภาพนั้นคือป๊อปปี้ ลูกสาวของเธอซึ่งกำลังกอดกับมาร์ค สามีที่ทำงานเป็นแพทย์ ตลอดช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา ดัชเชสเคททรงถามเซรีว่าเธอเป็นช่างภาพหรือไม่ ซึ่งเซรีตอบว่าไม่ค่ะ มาร์คมักจะบอกว่าฉันถ่ายรูปครอบครัวเยอะมาก ทำเอาดัชเชสเคทถึงกับแย้มพระสรวลออกมา และตรัสว่า จอร์จ ชาร์ลอต ลุยส์ บางครั้งก็ขอให้แม่ของพวกเขาวางกล้องลง เด็กๆชอบบอกว่าแม่ได้โปรดหยุดถ่ายรูป ดัชเชสเคทแห่งเคมบริดจ์มักอยู่เบื้องหลังภาพวันเกิดของลูกๆทั้งสามคน รวมถึงช่วงเวลาพิเศษอื่นๆในครอบครัว หลังจากการสิ้นพระชนม์ของเจ้าชายฟิลิปในเดือนเมษายน ราชวงศ์ได้แบ่งปันรูปถ่ายที่ไม่เคยเห็นมาก่อนของควีนเอลิซาเบธที่สอง เจ้าชายฟิลิป พร้อมด้วยพระประนัดดาในปีคริสตศักราช สองพันสิบแปด ซึ่งถ่ายโดยดัชเชสเคท อาร์เธอร์ เอ็ดเวิร์ดส์ ช่างภาพราชวงศ์กล่าวว่าเขาชื่นชมทักษะการถ่ายภาพของดัชเชสเคทเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะภาพที่เจ้าชายวิลเลียม และพระโอรส และพระธิดาอยู่บนชิงช้า มันเป็นภาพที่น่ารัก และตัวเขารู้สึกชื่นชมพระองค์มาก ขอขอบคุณที่มาจาก people dot com และขอขอบคุณข่าวจากสำนักข่าว แพรว ดอท คอม ค่ะ